คันที่อยู่ด้านหลังนี้คือ Deepal L07 นะครับผมหลังจากที่ใช้งานมาประมาณ 25,000 กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้ดูครับผม อันดับแรกนะครับมาดูกันที่ภายนอกตัวรถก่อนดีไซน์ของตัวรถเนี่ยคือต้องบอกว่า แบรนด์ของ Deepal เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมถ้าเทียบกับรถแบรนด์จีนหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ รุ่นนะครับผมถือว่า Deepal เนี่ยสามารถทำรถออกมาได้อย่างสวยงามลงตัว ถึงแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะออกมาตั้งแต่ปี 2022-2023 แล้วก็ตาม ตัวรถนะครับใช้ ระบบไฟ LED รอบคันละไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำรวมถึงไฟท้ายนะครับก็เป็นระบบ LED รอบคันเลย รวมถึงยังมีกล้องรอบคันด้วย 360 องศานะครับไม่ว่าจะเป็นจุดด้านหน้าตรงนี้ตรงหูกระจกข้างทั้งสองข้าง แล้วก็กล้องด้านหลัง ส่วนมือจับประตูตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบแนบสนิทไปกับตัวรถเลย ถ้าเราปลดล็อกรถเนี่ยมันก็จะกางออกมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราล็อกรถเนี่ยมันก็จะแนบสนิทไปกับตัวรถ นะครับก็จะดูเป็นชิ้นเดียวกัน ส่วนขนาดล้อที่ให้มานะครับก็เป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 245/45 นะครับเรียกว่า รอบคันเนี่ยเหมือนรถที่แต่งมาเสร็จสรรพแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนด้านท้าย ที่มีไฟลากยาว รวมถึงมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย ภายในห้องโดยสารนะครับก็เรียกได้ว่าเขาออกแบบมาในลักษณะของความเป็นรถที่มีความเรียบหรูนะครับเส้นสายอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะอย่างเช่นคอนโซลหน้านี่นะครับก็จะมีแต่งมาแค่นี้เลยนะครับอาจจะมีเส้นคาดเป็นสีฟ้านิดหน่อย แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยก็ ทำออกมาออกแบบมาเป็นรถร่วมสมัยแล้วนะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้มีลวดลายไม่ได้มีสีสันอะไรมากนะครับเน้นความเรียบหรูเลยนะครับบุแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นบุนุ่มแล้วนะ อาจจะมีชิ้นพลาสติกตรงนี้อยู่หน่อยนึงแต่ว่าเป็นพลาสติกปัดเงานะครับตรงนี้ก็เป็นแบบ soft นะครับ มีแก้ววาง ที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุด แล้วก็มีตัว wireless charge สำหรับมือถือให้ 1 จุดตรงนี้ หน้าจอกลางที่เขาให้มาน่ะก็แสดงผลได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเป็นขนาด 14 นิ้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยระบบตัวรถระบบไฟ รวมถึงโหมดการขับขี่เนี่ยสามารถปรับได้จากหน้าจอเลยนะครับจะไม่มีปุ่มเพิ่มเติมออกมาแล้ว ส่วนช่องแอร์ก็จะเป็นแนวยาวอย่างนี้อยู่ด้านใต้ นะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย สามารถปรับระดับความหนืดความหนักได้นิดหน่อย จริงๆแล้วเขาก็จะมีตัวหลังคากระจกให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่า Panoramic Glass Roof นะครับก็คือมันจะเปิดไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นกระจกทั้งบานเลย แต่ว่านี่ผมเอาม่านมาปิดไว้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย แดดประเทศไทยเนี่ยแรงจริง ๆ ส่วนตัวไฟส่องสว่างในห้องโดยสารนะครับก็เป็นแบบ soft touch อย่างนี้เลยนะครับใช้มือแตะได้นะก็สะดวกสบายดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรนะ แล้วก็มีกล้องในรถให้ด้วยส่วนคอนโซลกลางก็เป็นที่เก็บของนะครับก็เรียกว่าลึกพอสมควรนะ ลงไปได้ทั้งแขนเลยก็เก็บของจุกจิกได้ พอสมควร ส่วนเครื่องเสียงภายในรถนะครับก็เขาจะใช้ของ Sony ก็ให้เสียงที่ถือว่ามีมิติดีนะครับมีเบสที่หนักใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปขับขี่ Deepal L07 บนถนนกันนะครับว่าความรู้สึกเนี่ยมันจะประมาณไหน นะ ตอนนี้รถติดมาก อากาศก็โคตรร้อน โอเคครับ ไปกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยผมเนี่ยใช้รถคันนี้เป็นประจำนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถคันนี้ออกโชว์รูมมายังไงเนี่ย ใช้งานมาแล้ว 25,000 โลจะ 26,000 โลแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม นะครับ จะมีความนุ่มนวลเป็นหลักเลย นะครับโดยเฉพาะช่วงล่างของเขา รวมถึงพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาให้ไม่ได้คมมากนะ รู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายพวงมาลัยเขาเบา นะครับถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันใช้ในเมืองอย่างเงี้ยพวงมาลัยเนี่ยสามารถใช้มือเดียวในการควบคุมได้เลยเนี่ยคุณดู เห็นไหม มือเดียวใช้แค่ฝ่ามือตรงเนี้ย ควบคุมรถได้ดั่งใจเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านซ้าย ตามสไตล์รถจีนนะครับจะมีแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นแหละที่มีการ adapt พวงมาลัยให้มาอยู่ฝั่งขวาเหมือนรถญี่ปุ่นรถที่เราคุ้นเคยกัน โอเค เนี่ยเห็นไหมฮะพวงมาลัยนี่แบบควบคุมง่ายจริงๆนะครับไม่หนักเลย นะพวงมาลัยอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมลองปรับมานะ ก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันเท่าไหร่นะครับมันจะมีอยู่3โหมดโหมดสบายโหมดมาตรฐานแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับในเรื่องของพวงมาลัยนะแต่ผมไม่ได้รู้สึกต่างกันมากสักเท่าไหร่ นะครับก็รู้สึกว่ายังไงมันก็เบาอยู่ดีอะ พวงมาลัยเขาไม่หนักเลย นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะไม่เหนื่อย ตอนนี้อยู่ในโหมดสบายนะครับ โหมดสบายก็ไหลได้เรื่อยๆนะ คันเร่งเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ากระโชกโฮกฮากมากจนเกินไป คันเร่งนุ่มนวลนะครับอยู่ในโหมดสบายนะแต่ว่าถ้าลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะตอนนี้รถโล่งครับ ลองนะผมกดนิดเดียวนะ ปึ๊บอย่างนี้เลย หัวเนี่ยเกือบติดเบาะ คือ feeling คันเร่งจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลย โหมดสปอร์ตเนี่ยคือแบบดุดันเลย พลังมีเท่าไหร่ใส่มาหมดเลยประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าโหมดสบายเนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราใช้งานได้เรื่อยๆอ่ะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ยออกแบบมาในเชิงของการใช้งานแบบ ชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ เน้นใช้งานในเมืองนะครับ ถ้าเอาออกต่างจังหวัดเนี่ยด้วยความที่ว่าพวงมาลัยเขาเบาด้วยเนาะ มันก็อาจจะต้องปรับตัวกันหน่อย แล้วก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษ นะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานในตัวเมืองใช้งานทั่วไปนะครับ โอเคมากๆเลย นี้ใช้งานมา 25,800 กิโลเมตร ล้อของคันนี้เนี่ย 19 นิ้ว นะครับ ถือว่าใหญ่ไหม ก็ถือว่าใหญ่นะ การขับขี่เขาก็อาจจะมีความตึงๆตังๆอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็นุ่มๆดี กล้อง 360 องศาของรถคันนี้ก็ ไม่แย่นะฮะ สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะ เวลาที่เราอาจจะไม่แน่ใจนะว่าด้านข้างเนี่ยเราจะติดฟุตบาทหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็สามารถเปิดกล้องขึ้นมาช่วยดูได้นะ แต่ว่ากล้อง 360 องศาเนี่ยก็จะทำงานในความเร็วที่ต่ำกว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน 30 ขึ้นไปเนี่ยกล้องจะปิดอัตโนมัติ อันนี้คือตัวอย่างของกล้อง 360 องศา นะครับ อันนี้เป็นมุมด้านหน้าเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกมุมได้นะ อาจจะดูมุมข้างซ้าย มุมข้างขวานะ ถ้ากดตรงกลางก็จะดูล้อทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องหลังเนาะ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงว่าถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว กล้องก็จะขึ้นอัตโนมัติอย่างนี้ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างสะดวกสบายดีนะ เวลาที่เราจะเลี้ยว ก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าล้อเราเนี่ยจะไปติดฟุตบาทหรือเปล่านะ มันอาจจะเกิดความเสียหายได้เนาะ แล้วก็กล้องเนี่ยความคมชัดก็ ดีนะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมา ลองให้ดูกันนะว่ามอเตอร์เดี่ยวของเขาเนี่ยพละกำลัง 258 แรงม้ากับแรงบิด 320 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ 258 แรงม้าเทียบได้กับอะไร เทียบได้กับ รถสันดาปที่มีเทอร์โบนะ รถสันดาปที่มีเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบคู่ก็จะแรงม้าอยู่ประมาณนี้นะครับ 200 กว่าๆ 250 260 แรงม้า ก็จะใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของรถไฟฟ้าเนี่ย คือถ้าเราใช้ความเร็วที่สูงมากๆเนี่ย อัตราการกินแบตก็จะเยอะมากๆนะฮะทำให้ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ของรถแต่ละรุ่นเนี่ย ก็จะอยู่ที่ไม่เกินสัก 180 กิโลเมตร 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ ขับได้อย่างนุ่มนวลเลยทีเดียวนะครับ เราไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยกับการขับรถคันนี้ แต่ด้วยความที่ว่าทรงรถแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นรถซีดานนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะไม่ได้โคลงเคลงนะ เดี๋ยวผมรอจังหวะเหมาะๆแล้วเดี๋ยวจะลอง เปลี่ยนเลนกระทันหันให้ดูนะครับว่ามันจะประมาณไหน โอเคได้จังหวะแล้วนะครับ 3 2 1ตัวรถเนี่ยไม่ได้โยนมาก นะครับ สามารถเปลี่ยนเลนกระทันหันได้อย่างมั่นใจอยู่นะครับ ในความเร็วต่ำแต่ว่าถ้าขับขี่ในความเร็วสูงเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องพวงมาลัยเพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าพวงมาลัยเขาค่อนข้างที่จะเบา ทำให้การทำความเร็วก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาบ้างนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับส่วนมากก็จะขับเองซะมากกว่าแต่ว่าถ้าต้องการใช้นะก็ช่วยแบ่งเบา ภาระการขับขี่ไปได้พอสมควรนะอย่างเช่น Adaptive Cruise Control ของเขา ก็ทำงานได้ดีนะครับผมทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยก็คือ ถ้ารถมีการชะลอความเร็วเนี่ยเราก็จะชะลอความเร็วตามคันหน้า นะครับรวมไปถึง มี Lane Keeping ด้วย นะครับป้องกันรถออกนอกเลนเนี่ย ถ้าใช้คู่กันเนี่ยก็ถือว่า ทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง นะครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่ดี อาจจะไม่ได้ถึงระดับ XPeng นะรถ XPeng พวกนี้ ระบบ Auto Pilot เขาเนี่ยจะดีมากๆ Tesla อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าของ Deepal อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ทำงานได้สักประมาณ 40-50% แค่นั้นอาจจะไม่ได้ดีเดอะไรมากเนาะ เดี๋ยวผมลองให้ดู ตอนนี้เปิดโหมดขับขี่อัตโนมัตินะครับ สังเกตดูนะ ตอนนี้เป็นทางตรงนะครับผม เดี๋ยวด้านหน้าก็จะเลี้ยวโค้งนะ สังเกตดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยเขาขยับเองนะ ไปตาม โค้งที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ตามรถหลัง ถ้าเราไม่ขยับพวงมาลัยสักพักมันก็จะมีเสียงเตือนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องขยับนิดนึง โอเค เขาก็จะกลับเข้าสู่ โหมดขับขี่อัตโนมัติให้เหมือนเดิม ถ้าเราจะออกจากโหมดนี้นะครับก็ ดึงก้านเกียร์ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือกลับมาขับขี่เองแล้ว ส่วนในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ ไม่ได้แย่นะ แต่ถามว่าเงียบขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้มีเสียงเข้าเยอะมากมายอะไรนะครับ เสียงที่เข้าโดยส่วนมากเนี่ยก็จะมาจากช่วงล่างแน่นอนอยู่ละ เพราะว่าช่วงล่างเขานุ่มนะ เพียงแต่ว่าตัวล้อแม็กด้วยตัวยางอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีความแข็งอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงตึงตังตึงตังขึ้นมาบ้างนะครับ รวมถึงยางที่เขาให้มาติดรถเนี่ยมันคือยางที่เป็นยางนุ่มเงียบนะครับ เสียงก็เลยอาจจะไม่ได้มากไม่ได้มายเท่าไหร่แต่ก็พอได้ยินอยู่บ้างนะครับ แล้วลมส่วนมากเนี่ยมันก็จะเข้ามาจากทางขอบประตูนะครับโดยเฉพาะถ้าขับในความเร็วสูงๆสัก100 110 120จะได้ยินเสียงลมค่อนข้างที่จะชัด แต่ไม่ได้เสียงดังมากนะ เพราะฉะนั้นก็โดยรวมแล้ว Deepal L07 นะครับ ก็เป็นรถที่ขับขี่ได้อย่างสบายนิ่มนวลนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ ถึงแม้ว่าภายนอกตัวรถมันอาจจะดูเป็นสปอร์ตนะ เป็นรถที่แบบซิ่งนะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในการใช้งานเนี่ยมันจะไม่ได้ซิ่งอะไรขนาดนั้น ก็ใช้งานได้ดีครับผม ใช้งานได้อย่างสบาย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัวเบาะอะไรเงี้ยก็นั่งได้อย่างสบายนะครับ ห้องโดยสารก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ มาสรุปการใช้งานจริงของเจ้าคันนี้นะครับ Deepal L07 นะครับ Let's say ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยคุณอาจจะจบที่ราคาประมาณ 1 ล้านบาทบวกลบได้นะ 1 ล้านบาทเนี่ยคุณได้อะไรบ้าง คุณได้บอดี้ตัวรถที่เป็นรถคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เป็นรถสปอร์ตซีดานที่เทียบได้กับกลุ่มของรถ Honda Accord รถ Toyota Camry นะครับ ระบบไฟฟ้าจัดเต็มรอบคันเลยนะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มเช่นเดียวกัน ห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดี กว้างขวางนั่งสบายมากนะครับ ในราคา 1 ล้านบาทบวกลบเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรคุ้มไปกว่านี้นะครับผม ก็ยังไงก็และที่สำคัญเลยก็คือการขับขี่เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับผม นุ่มนวลขับสบายแน่นอน รวมถึงด้วยความที่ว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% เนี่ยก็ค่าไฟก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็กิโลเมตรละ 0.8 บาท 0.9 บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง ก็แน่นอนว่าใครที่กำลังสนใจรถไฟฟ้าอยู่นะ อาจจะไม่ได้ต้องการรถที่ใหม่มาก แล้วก็มีส่วนลดให้คุณเนี่ย ก็คันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆครับ ยังไงก็ฝากช่อง EV Type Z ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้ทดสอบรถรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้เราทดสอบรุ่นไหนนะ ก็สามารถบอกเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปขอความอนุเคราะห์จากทางศูนย์ แล้วก็จะได้รถมาใช้งาน แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันครับผมงั้นก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ